เคสนี้เป็นงานแก้ของลูกค้าเองนะคะ ที่เขาเอามาเก็บทรงเข้านะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็กระโปรงค่ะ ตัวนี้ส่วนของกระโปรงค่ะ เก็บเข้าแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวอันขออธิบายเรื่องของกระโปรงก่อนนะว่าอันนะคะทำการเก็บส่วนไหนบ้าง ตัวนี้นะคะทำการเก็บเอวเข้าเนี่ยค่ะแค่สองนิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยคือมีซิปอยู่ตรงนี้นะคะ อันก็เก็บนะคะจากบริเวณตรงนี้นะคะเข้าไปนะ วิธีการค่ะก็คือให้เรานะเลาะเลาะแยกก่อนแบบนี้นะคะเลาะแยกก่อน อันนี้อันเก็บแค่ฝั่งเดียวนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็เก็บตรงนี้นะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขามีรอยรอยแบบรอยเย็บเดิมอยู่แล้วค่ะ เราก็เก็บจากนี้นะคะ วัดเข้าไปฝั่งละหนึ่งนิ้วค่ะ รวมแล้วเนี่ยมันก็จะได้อยู่ที่สองนิ้วนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะด้านข้างตรงนี้เราก็เก็บไล่มาแบบนี้นะคะ เก็บแค่ฝั่งเดียวไล่มาแบบนี้ค่ะ นิดเดียวนะคะ ไล่มานิดเดียวตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอส่วนของตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ค่ะ เล็กลงแล้วจากนั้นค่ะ อันก็มาเย็บ รับนะคะ กลับเข้าไป ก็จะได้แบบนี้ ส่วนของกระโปรงค่ะ ก็ทำการเก็บแค่ฝั่งเดียว เพราะว่าเขาเก็บไม่เยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เขาทำการเก็บเยอะเนี่ย เราก็จะต้องล้อทั้งฝั่งที่เป็นซิปออกด้วย แล้วก็เก็บสองข้างให้มัน balance กันนะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ เก็บแค่ฝั่งเดียวก็ได้ ทรงไม่เสีย กระโปรงจบไปเนาะ ส่วนของเสื้อนะคะ คือลักษณะเสื้อเนี่ยมันจะเป็นทรงประมาณเสื้อ crop นะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อสั้นเนาะ แต่ว่าตอนที่ลูกค้าเขาใส่อะค่ะ คือถ้าหากว่าเราเนี่ยจะแก้ตามทรงเดิมเนี่ยค่ะ มันไม่สวย อันก็เลยแจ้งลูกค้าว่าเรานะคะจะเก็บจากตรงนี้นะคะ เก็บเอวเนี่ยให้มันเว้าเข้าไปนิดนึง เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นแบบกระดุมหน้านะคะ แล้วก็สวมด้านหน้าเข้านะคะ ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราเก็บตรงนี้เล็กลงอะค่ะ ไม่มีผลต่อการสวมใส่นะคะ ตัวนี้ด้านล่างนะคะ เขาจะมีเป็นเป็นจีบพลีทเนาะอันนะคะ ก็ล้อจีบพลีทตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตรงนี้นะ ล้อแยกมาแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เก็บนะคะ ส่วนของอกนะคะ แล้วก็เอวค่ะ เก็บเข้าไปเยอะนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ ทุกอย่างดูตามความเหมาะสมนะ เวลาที่อันแก้งานทุกครั้งค่ะ อันจะดูว่าลูกค้าเนี่ยเขาใส่ออกมาแบบไหน แล้วเรานะคะ จะเก็บแบบไหนเพื่อให้งานนะคะ ออกมาในแบบที่เขาใส่แล้วสวยอะ่ะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนของอกค่ะ ก็เก็บไล่ลงมา มันก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ ส่วนของจีบพลีทตรงนี้เราก็ดูตามความเหมาะสมเอาว่าเรานะคะ จะเก็บจีบพลีทตรงนี้เพิ่ม หรือว่าจะหยุมจีบพลีทเข้าไปเพื่อให้มันย่นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ อันไม่ได้ตัดเลยจีบพลีทเพราะว่าด้านข้างตัวนี้ค่ะ เขาไม่ได้มีรอยต่อนะคะ เขาเป็นแบบจีบพลีทแบบชิ้นเดียวเลยนะคะ อันก็เลาะส่วนของด้านหลังค่ะ กว้างออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะเลาะออกมากว้างประมาณนี้นิดนึง นะคะ แบบนี้นะ แล้วนะคะก็ค่อยๆหยุมนะคะ จีบพลีทค่ะ เพื่อให้มันเข้าไปมันก็จะรับกันกับด้านบนพอดี นะคะ หลังจากแก้ก็จะได้แบบนี้ นะคะ แบบนี้เลย วิธีการให้ทำแบบนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เราดูแล้วว่าไอ้ส่วนของจีบพลีทนะคะ มันไม่สามารถหยุมรวบเข้าไปได้ได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนของด้านหน้าตรงนี้เขาจะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะ รอยที่เขาแบบใส่เป็นกระดุมหน้าค่ะ แล้วเปิดเข้าเปิดออกฉะนั้นค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นรอยต่ออยู่เรานะคะ ก็เลาะด้านหน้าค่ะออกทั้งหมดเลย แล้วก็ดันจีบพลีทนะคะ ให้มันออกมา แล้วก็ตัดส่วนของเกิน ส่วนเกินนะคะ ออกมาก็ได้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวดู ตรงนี้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราค่ะก็ดันจีบพลีทนะคะ ให้คลายออกมาแบบนี้นะคะ คลายย่นออกมาด้านหน้าแบบนี้แทนค่ะ แล้วก็ตัดจากด้านหน้าตรงนี้แทนนะคะ เนี่ยที่เป็นที่เป็นส่วนของกระดุมค่ะ ส่วนนี้ก็ตัดทิ้งไป ทั้งสองฝั่งเนี่ยทำเหมือนกันนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะ เลาะออกมานะคะ แล้วก็ตัดส่วนด้านหน้าที่เป็นส่วนเกินออกค่ะ ก็จากนั้นก็เย็บตรงนี้ค่ะ รับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะ เย็บแค่ต่อตรงนี้ พับขอบเข้าไปแล้วก็เย็บกดนะคะ ประมาณนี้นะ ทุกอย่างดูตามความเหมาะสม ดูตามดูตามหน้างาน ดูตามสัดส่วนของลูกค้า ดูตามว่าเรานะคะจะแก้แบบไหนเพื่อให้งานออกมาสวยนะ อย่างตัวนี้ค่ะพอลูกค้าใส่แล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบรับกันพอดีมากเลย เพราะว่าเอวนะคะ มันถูกแบบพอดีตัวเนาะ แล้วก็พอใส่กับกระโปรงค่ะ คือดูผิวเผินอะมองเหมือนชุดเดรสค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเป็นชุดเซตสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นหลักการแล้วก็เป็นวิธีการในการแก้ไขนะคะ ให้เอาไปปรับใช้กันนะ